ครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านครับผม เจอแล้วครับ รังค่อนข้างใหญ่เลยครับผม ต้นมะค่าแต้ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม ครับ ค่อนข้างใหญ่เลยครับ มาลุ้นกันจะมีน้ำไหม แต่ดูจะเป็นผึ้งแก่ครับผม ดูเหมือนผึ้งแก่เลยครับ แดงเปี้ยเลย โอเคครับผม เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ทำครบทำอะไร ค่อนข้างชื้นครับผม ครบติดยากมากเลย โอเคครับ ครับ นี่ครับผม กลัวจะเป็นผึ้งแก่ เหมือนผึ้งแก่เลยครับผม แต่ลุ้นน้ำครับผม ยักษ์ใหญ่เลยครับ มืดหน่อยนะครับ อากาศไม่ค่อยดี เจอกันข้างบนครับ ต้น ต้นเล็กครับผม ต้องจุดครบก่อนครับผม ค่อยขึ้น เพราะยังไงก็เขย่าแน่นอน แต่เพิ่งเก็บน้ำอยู่นะครับ บินเข้าบินออกอยู่ บินเข้าบินออกเลยผู้ชม โอเคครับ โอ้โหใหญ่แล้วครับผม อนุญาตใส่ควันนะครับ ใส่ควันนะครับผม ไฟไม่ค่อยดีครับผม ขออนุญาตจุดอีกหน่อย ชื้นครับผม อันตราย ไปครับ ครบไม่ค่อยติดครับผม นี่แหละผลเป็นอย่างนี้แหละครับผม โอ้โห โอ้โหมีน้ำแล้วเนี่ย โอ้ แก่งักเลยครับผม มีน้ำนะไปดูน้ำกันครับผม อ๋อ โอ้ย มีน้ำไหมเนี่ย โอ้โหแก่งักเลยครับ แก่งักเลยครับผม น้ำหยอดลังครับ โอ้ โอเคครับขออนุญาต ขออนุญาตตัดนะครับไม่รู้เห็นกันไหม น่าจะเห็นนะครับ คือสอนไม่มี ได้น้ำอยู่ครับผม โอ้ย ได้น้ำสวยอยู่ ว้าว ได้น้ำไม่เยอะครับผม เขาหยอดรัง ไล่ไปสร้างใหม่ครับผม ไล่ให้ไปสร้างใหม่ โอ้โห น้ำใส่รังครับผมดูดิ หัวน้ำมีใส่นิดเดียว ไม่เป็นไรครับไปหยดเอา โอ้โหรังเบอเริ่มเลย เสียดาย โอ้ได้ครึ่งขวดแล้วมั้ง เสียดายจริงๆครับผม ครึ่งอะไรก็ไม่รู้ ช่วงนี้ ตัวอ่อนพอได้กินครับผม ไปลง ลงครับ ทำไมรังใหญ่เป็นแบบนี้เนาะ ครับผม แทบไม่ได้อะไรเลย รังมาเริ่มเลยครับผม เหนื่อยฟรี โอ้ เดินหาไปเรื่อยครับผม ได้น้ำอยู่น่าจะประมาณสปอนเซอร์หนึ่งครับผม ที่เขาหยอดรังหัวน้ำก็เหลือนิดเดียวเอง มาเจอช้าไปครับผม มาเจอช้าไป ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณครับไปต่อครับผมเผื่อพบ